สีอะไรเอ่ย สีครีม อ่านว่า คอ รอ อี มอ ครีม สีครีม สีเหลือง อ่านว่า หอ ลอ เอือ งอ เหลือง สีเหลือง สีส้ม อ่านว่า สอ โอ มอ สม ไม้โท ส้ม สีส้ม สีแดง อ่านว่า ดอ แอ งอ แดง สีแดง สีชมพู อ่านว่า ชอ โอ มอ ชม พอ อู ภู ชมพู สีชมพู สีเขียว อ่านว่า ขอ เอีย วอ เขียว สีเขียว สีฟ้า อ่านว่า ฟอ อา ฟา ไม้โท ฟ้า สีฟ้า สีม่วง อ่านว่า มอ อัว งอ ม่วง ไม้เอกม่วง สีม่วง สีน้ำตาล อ่านว่า นอ อาม นำ ไม้โท น้ำ ตอ อา ลอ ตาล น้ำตาล สีน้ำตาล สีเทา อ่านว่า ทอ เอา เทา สีเทา สีดำ อ่านว่า ดอ อำ ดำ สีดำ สีขาว อ่านว่า ขอ อา วอ ขาว สีขาว